สงสัยไหมว่าลูกโป่งรับน้ำหนักได้มากน้อยขนาดไหน จากนั้นไปดูว่าหูทั้งสองข้างของคนเรามีประโยชน์อย่างไร สวัสดีครับพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับผมดรนิกธีรชัยพรสินสุริลักษณ์กับรายการ iSci ความฉลาดแบบยกกำลังสอง รายการ iSci วันนี้นะครับเราเป็นการทดลองเกี่ยวกับลูกโป่งนะครับเรามีผู้ช่วยตัวน้อยของผมชื่อว่าน้องอะไรครับ
น้องแทนครับ
เด็กชายอะไรเอ่ย
เด็กชายธนรัตน์สิริพิสุทธิ์
น้องแทนคิดว่าลูกโป่งหนึ่งใบนี้นะครับสามารถที่จะรับน้ำหนักได้มากน้อยแค่ไหนครับ
หนึ่งกิโลครับ
หนึ่งกิโลนี่หนักขนาดไหน หนึ่งกิโลเนี่ยประมาณหนังสือสักเล่มหนึ่งน้องแทนว่ารับหนักได้ไหม
ได้
โอ้สบายเลยเนี่ยหนึ่งกิโล คราวนี้เนี่ยเดี๋ยวจะให้ดูนะครับเนี่ยพี่มีหิน ก้อนเบ้อเร่อเลยหนักมากเลยน้องแทน ถือได้ไหมหนักไหมโอ้โหใหญ่เลยนะน้องแทนคิดว่าลูกโป่งหนึ่งลูกเนี่ยสามารถที่จะรับน้ำหนักหินก้อนนี้ได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้เลยครับแตกไหม แตกใช่ไหมอ่ะลองดูนะอ่ะมาทดลองกันเลยเอาวางค่อยๆวางหนึ่ง สองสาม วางนะครับ เห็นไหมครับจริงๆลูกโป่งเนี่ยสามารถที่จะ รับน้ำหนักหิน ได้มากถึงสิบกิโลเลยเห็นไหมครับถ้าเราวางหินอีกก้อนหนึ่งน้องแทนคิดว่ามันจะแตกไหม
แตกครับ
โอ้แต่เดี๋ยวลองเรามาลองดูนะครับว่าถ้าหากว่าเรามัดลูกโป่งรวมกันเป็นสี่ลูกเนี่ยเราสามารถที่จะรับน้ำหนักหินได้มากขนาดไหนถ้าสงสัยเราต้องทำการ
ทดลอง
โอเคเก่งมากเลยครับเดี๋ยวตามมาดูกันเลยครับ น้องแทนคิดว่าลูกโป่งทั้งสี่ใบเนี่ยจะรับน้ำหนักได้มากแค่ไหนเอ่ยสักกี่กิโล
ยี่สิบ
ยี่สิบกิโลอ่ะเดี๋ยวเรามาลองดูกันน้องแทนเนี่ยหนักเท่าไหร่
สามสิบกว่า
สามสิบกว่าใช่ไหมอ่ะถ้าอย่างนั้นเนี่ยเดี๋ยวเรามาลองดูว่ามันเกินยี่สิบหรือเปล่านะครับคราวนี้เนี่ยเราลูกโป่งสี่ใบมาวางอย่างนี้เราก็จะมีแผ่นพลาสติกนี้นะครับมาวางข้างบนนี้เพื่อที่จะรองรับน้ำหนักที่เราจะวางไว้บนนี้นะครับน้องแทนคิดว่าน้องแทนลงไปยืนขึ้นไปยืนบนนี้เนี่ยหรือไปนั่งบนนี้ลูกโป่งจะแตกไหม
แต่
แตกแน่นอนใช่ไหมงั้นเดี๋ยวเรามาลองวางหินสักสามก้อนแล้วดูว่าลูกโป่งจะแตกกัน หรือเปล่านะครับมาลุ้นกัน พร้อมนะโอเคก้อนแรกนะครับโอ้หนักมากเลย นะครับน้องๆถ้าทำการทดลองตรงนี้ที่บ้านเนี่ยก็ต้องให้ผู้ใหญ่ ช่วยทำการทดลองนี้นะครับก้อนที่สองครับ
เอ้ยเสียว
ดูนะครับ อืมลุ้นครับยี่สิบกิโลแล้วก้อนที่สาม แตกไหม โอเคสามสิบโลแล้วน้องแทน ถ้าน้องแนนขึ้นไปนั่งตรงนี้เนี่ยจะแตกหรือเปล่าอ่ะเดี๋ยวเรามาลองดูกัน เดี๋ยวยกเลยอึ๊บตัวแข็งแข็งตัวแข็งแข็ง โอเค อ่ะอยู่นิ่งๆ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 อ่ะ นั่งขาขัดสมาธิครับ ขัดสมาธิอยู่นิ่งๆอยู่นิ่งอย่าเคลื่อนไปเคลื่อนมาจะปล่อยแล้วนะ ปล่อย โอ้โหสามสิบกว่าโลไม่แตกได้เลยเห็นไหมครับที่เป็นเช่นนี้นะครับว่าเรา รับน้ำหนักลูกโป่งสี่ใบนี่ครับรับน้ำหนัก ได้มากกว่าสามสิบกว่าโลเนี่ยเป็นเพราะว่าอะไรเดี๋ยวไปฟังคำเฉลยกันเลยครับ เหตุที่ลูกโป่งพองลมสามารถรับน้ำหนักได้มากกว่าที่เราคิดเป็นเพราะน้ำหนักที่วางบนแผ่นกระดานกระจายไปทั่วๆแผ่นกระดานประกอบกับแรงดันอากาศจากลูกโป่งทุกลูกที่ดันไว้จึงทำให้ลูกโป่งรับน้ำหนักได้โดยไม่แตกครับ หูเป็นอวัยวะที่ใช้สำหรับในการรับฟังเสียงใช่ไหมครับการมีหูเพียงข้างเดียวเนี่ยก็สามารถที่จะฟังเสียงได้แต่น้องๆเคยสงสัยไหมครับว่าการมีหูสองข้างเนี่ยมีประโยชน์ยังไงลองไปฟังเหตุผลในเรื่องน่ารู้วันนี้ครับ คำตอบง่ายๆก็คือการที่เรามีหูสองข้างจะทำให้เราได้ยินเสียงชัดเจนขึ้นนะครับและยังสามารถทำให้เราระบุทิศทางที่มาของเสียงได้สัตว์ที่มีการได้ยินเสียงที่ดีนะครับมักมีใบหูขนาดใหญ่ช่วยให้ได้ยินเสียงมากมายรวมทั้งเสียงที่เบามากๆนอกจากนั้นสัตว์บางชนิดยังขยับหูไปมาเพื่อฟังว่าเสียงดังมาจากทิศทางไหนเพื่อช่วยให้ได้รับรู้สภาพแวดล้อมได้ดีขึ้นครับ รายการ iSci สำหรับวันนี้ก็จบลงแล้วนะครับถ้าหากว่าน้องๆหรือคุณผู้ชมทางบ้านมีคำถามหรือว่าคำติชมก็สามารถที่จะส่งอีเมลมาหาเราได้ที่ i s c i at thai p b s dot o r dot t h นะครับและอย่าลืมติดตามชมรายการย้อนหลังได้ตามที่อยู่ที่ปรากฏบนหน้าจอนี้นะครับแล้วพบกับผมดรนิกธีรชัยพรสินสิริลักษณ์กับรายการ iSci ความฉลาดแบบยกกำลังสองได้ใหม่ในครั้งต่อไปสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนสวัสดีครับ